โอเค หลังจากที่ว่าเนาะ เราโอน เราโอนจาก Binance เนาะ ร้อยหนึ่งดอลลาร์ ร้อยหนึ่ง ยู เอส ดี ที เข้ามา อ่า กระดานของ HUOBI แล้วเนาะ นี่เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ยู เอส ดี ที HUOBI ตัวนี้เข้ามาแล้ว เราจะทำการไปแลกเนาะ หรือว่าไปซื้อ ทำการซื้อเหรียญ HT มาเนาะ และก่อนอื่นเราเราเข้าไป อ่า ตัวนี้เนาะ Trade Spot นี่ Spot Trading และเข้ามา Exchange เนาะ เข้ามา Exchange เลยตัวนี้ เข้ามา Exchange ก็ได้เนาะ โอเค เข้ามาหน้ากระดานเลย เราทำการซื้อ และเรามาหาคำว่า HT เนาะ ใส่คำว่า HT นี่ กดใส่ HT นี่ โอเค อยู่นี่ HT อยู่นี่เนาะ หลังจากนั้นเราจะมีละมีราคาอยู่นี่ ราคาก็เกือบสิบดอลลาร์เนาะ เราทำการซื้อเลย และมันจะมี limit มี market เนาะ มี spot limit แล้วก็มี trigger เนาะ trigger order เรามาใส่คำว่า market เนาะ ก็คือราคาตลาดปัจจุบันเลยเนาะ กด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ กดทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ร้อยหนึ่งจุดเก้าห้า ยู เอส ดี ที เนาะ สั่งซื้อหมดเลยก็กด buy เลยบัดนี้ กด buy แล้วมันจะบอกว่า success order เนาะ แล้วก็เข้ามาออกมาเบิ่งนี่ มาเบิ่ง balance เนาะ เข้ามา balance แล้วก็มามาเบิ่งกระเป๋าของเรานี่ มาเบิ่งกระเป๋า Exchange นี่ นี่ แล้วเราจะได้ อ่า ประมาณสิบเนาะ สิบ ยู เอส ดี ที นี่ อ่า สิบ HT เนาะ สิบ HT สิบ HT โอเค สิบ HT หลังจากนั้นเราก็มาเอากระเป๋า เนาะ กระเป๋า กระเป๋า Token Pocket เนาะ เอาเลขกระเป๋า